เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทันทิติโก อกายิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคลานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญักเขตตังโลกัสสติ สิบ จินดามณีปิ ยังมันตัง จินดามณีปิยันมันตัง ยะสังทาสัง โกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโป สัทธุง โนทีปัง กะเรเทโวสุสุโป เสธิ จิต กิจจิ เทโวเยสโก ปัชชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภะวันตุ เม สิทธิลาภังชนายะ นะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธ รัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะ โสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหุปสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยา วูปสะเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆ เตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ โรคาวูปสันเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม ทันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ ภิญโญหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคลานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังกาโนกานังอุปสันตินิสิเนหัง มาตาปิติวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสถุ โนทีปัง กาเรเทโวสุโป เสธิ กิจิเทโวเยสโกปัญชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม อภิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สกตวา สกตวาพุทธ รัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุ ปัทถวาสัพเพ ทุกขาวูปสะเมนตุเต สกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปสะเมนตุเต สกัตวาสังฆังรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสะ เมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ บุริสะยุคลานิ อัฏฐบุริสะ บุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง สทัง ทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิติวะ มาตาปิติ ปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุ โนทีปัง กาเร เทโว สุโป เทธิกิจจิ เทโวเย สโกปัญชัง มัสสมิงกินเนวา ทัตตปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนาย นะเย มณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธ รัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปะสะมันมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นิสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรัง สวาหนัง จตุสัจจาสพัง สรังเย ปิ วิปิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโย พุทธาอัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัทเยเมอรุนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกธัญโย ปฏิภาคสมิง โมคคลานโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะ มหานาโม อุภาสุง วามโสตเก เกสโต ปฏิภาคสมิงสุริโยวะปะทังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโป เถโรมะเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิตาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันท สีวลี เถราปัจจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันสาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา รัตนังอุปโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตะกัง ทชัคคังปัจชโต อาสิ วาเมอังคุลิมากลัง ขันธโมรปริตตัญจะ อาตานาติยะ สุขตัง อาสาเกชทะนังอาสิเสสา ปาการะสันทิตา ชินานานาระ นาวะระสังยุตตา สัปปปากรากระ ลัง ตะตาลังกตา วาตาปิตาทสัญชาตา พาหิ รัชตุปัทวา อเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตสสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร สินะปัญชระมัชฌมหิ วิหารันติมหีตเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุตโตสุโขสุรโข ชินานุเพนุภาเวนะชิตุ ปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จะ รามิชินะปัญชเรติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสห สม พินิม มิตสาธุวันตัง สาธุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะ โคระสเสนมารัง ทานาทิธรรม วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมเตชยมังคลานิ มาราติเร กะมะพิ ยุส ชิตะสัพพะรัตติง โครัมปะนาละวะ กะมะขมะ ทัทธะยะขัง ขันธิขันตีสุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริง คะชวรังอติ มัตตภูตัง ทาวคิจักกะ มะสนีวะ สุทารุนันตัง เมตตาเมตตัมภุเกสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะ ขัคคะมะติหัตถะ สุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะ ปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิ ชังคะตะ มะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สกัตไอ กัตตะ กัตตวานะ กัฏฐะ มุระทัง อิวะ คัพภินียา กิจจายะ ทุก ขะวะจะนัง ชะนะกายะ มัชเฌ สันเตนะโสมะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติ สัจจะ กะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะ มะนัง อะติ คันธะภูตัง ปัญญา ปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโท นันโทปนันทะ ภุชคัง วิพุทัง มหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ธมะปะยันโต อิทธุปะ เทสะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุทะ ทะหัตถัง พรหมัง วิสุทธิ ชุติ มิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอ ตาปิ พุทธยะพุทธสยมังคะละ อัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเน สรเต มะตันทิ มะตันที หิตวานะ เนกะ วิวิธานิ จุปัทท วานิ โมกขัง สุขัง อธิคะเมยะ นโร สปัญโญ มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสก ยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิขโยโหติ ชยันสุ ชยมังคะเล อปราชิตะ ปัลลังเกสีเส ปฐวิ โป เขระ เขเรโปเขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง คัปปะ ปะโต ปโม ทัตติ สุนัก ขัตตัง สุมังคลัง สุป ภาตัง สุหุทิตัง สุขโน สุมุหุโต จะสุยิ ถัง พรหมจริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกตวานะ ละพันตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพทา นุภาเว นัสทานโสเทภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพ ธัมมานุภาเวนะสทาโสเทภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสถานโสเทภวันตุเต สิบสี่ ปฏิ ทานคาถา ยะเทวตาสันติวิหาร วาสินี ถูเป คะเรโพธิคะเรตหิตหิ ตาธัมม ทาเนนะ ภะคะวันเตภุชิตา ปูชิตา โสถิงกะโร เตทะ วิหามะ ระมันทลี เถรา จะ มัช มัชฌา นวกา จะ ภิกวโข สารามิเก ทานุปตีอุปาสกา คามาจะเทสา นิคะมาจะ อิสสรา ปัปปานะภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชาเยปิ จะอัณฑสัมภวา สังเสทชาตา อะถะโวปปาติกา นิยยานิกัง ธัมมะวรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิทุก ขัสสะ กะโรนตุ สังขะยัง ฐาตุจิรัง สะตัง ธัมโม ธัมมัทธะราจะปุคคะลา สังโฆโหตุ สะมะโควะ อัตถายะจะ หิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัม ธัมโม สัพเพปิ ธัมมะจาริโน วุฑฒี สัมปาปุเนยยามะธัมเม อริ ยัปปะเวติเต เวทิเต ปัสสันนาโหนตุ สัพเพปิ ปาณิ โนพุทธสาสเน สัมมาทารัง ปวัชชันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุฑฒีภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจ จังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชน คาถา ทุกขัปปตาจะนิคคุตา ภยัปปตา จะนิพภยา โสกัปปตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเห เหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปิติสิทธิยา Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สิบหก สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ